สวัสดีค่ะ วันสารทไทยนะคะ หรือวันสารทเดือนสิบของปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมค่ะ หรือวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบค่ะ วันที่กำหนดในแต่ละท้องที่ก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างค่ะ แต่ก็ใกล้เคียงกันค่ะ แล้วแต่ฤกษ์สะดวกด้วย วันสารทนะคะ มีความเชื่อในเรื่องของการนำพืชผลที่เก็บเกี่ยวได้ในครั้งแรกนะคะ หรือเรียกว่าผลแรกได้ไปสังเวยหรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนับถือค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลและแสดงความเคารพที่ได้ช่วยเหลือดลบันดาลให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ค่ะ จนสามารถเก็บเกี่ยวได้ดี เป็นเทศกาลที่มีการนำพืชผลแรกนะคะ ไปปรุงเป็นข้าวทิพย์และข้าวมธุปายาสถวายแด่พระสงฆ์ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ วันสารทในแต่ละภูมิภาคนั้นมีชื่อเรียกกันทำบุญที่แตกต่างกันนะคะ อย่างภาคกลางก็จะเรียกว่าสารทไทย ภาคเหนือเรียกว่างานทานข้าวสากพัด ภาคอีสานเรียกว่าทำบุญข้าวสาก ภาคใต้ก็คืองานบุญเดือนสิบค่ะ กิจกรรมในวันสารทนั้นนะคะ โดยหลักๆก็คือการนำข้าวปลาอาหาร แล้วก็ขนมกระยาสารทไปทำบุญตักบาตรที่วัดค่ะ การตักบาตรก็มีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นนะคะ อย่างชาวไทยมอญก็จะเป็นการตักบาตรน้ำผึ้งค่ะ การทำบุญตักบาตรในวันสารทนั้นก็ถือเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะยังมีการฟังเทศนาหรือถือศีลปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆในวันสารทของไทยเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ